Hello, good morning everybody. Good morning all my cute students. Welcome back to Eng Class Online again with Unit 5 Good Health Part 3 by Teacher Waii นะคะ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะนักเรียนกับ Unit 5 นะคะ ในบทเกี่ยวกับสุขภาพที่ดีของเรานะคะ part ที่ 3 แล้ว เป็นยังไงบ้างคะ 2 part ที่ผ่านมา ซึ่ง part ที่ 2 นะคะ เราก็ได้เรียนรู้นะคะ ไปเกี่ยวกับเรื่องของการถามใช่ไหมคะนักเรียน Do you go to bed early every day? Do you eat fruit every day? ใช่ไหมคะ เราได้เรียนการถามไปแล้ว ถ้าใคร เอ๊ะ ยังไม่ได้เรียนเลย ให้ย้อนกลับไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ใน Eng Class ใน playlist ชื่อ Eng Class นะคะ แล้วก็ถ้าใครดูแล้วนะคะ อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์เอาไว้หน่อยนะว่าชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่อะไรนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเช็คชื่อเนาะว่านักเรียนเนี่ยได้มี attention กับคลาสเรียนของครูแล้ว คือได้เข้ามาดูมา มีการตอบสนอง อย่างเช่นว่าชื่อเด็กหญิงอะไรนะคะ ชั้นเลขที่คอมเมนต์เอาไว้ข้างใต้คลิปนี้เลย โอเคนะ โอเค ถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่าใน part ที่ 3 เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ โอเค so what things you going to learn today ก็คือนี่นะคะเป็นคอนเทนต์ในวันนี้ที่เราจะเรียนกัน ก็จะมีในเรื่องของ good food bad food แล้วก็ how to ask นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอาหารที่ดีต่อสุขภาพและอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ มาดูกันซิว่านักเรียนเนี่ยเคยได้รับประทานอาหารเหล่านี้มาหรือยังนะคะ Okay, let's go to the first good food. Good เนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ มันแปลว่าดีใช่ไหม Food ก็คืออาหาร อาหารที่ดีนะคะ So can you think about food that's good for your health that you eat every day? หนูบอกครูได้ไหม หรือว่าคิด ลองคิดดูหน่อยว่า เอ๊ะ มีอะไรนะที่หนูทานในแต่ละวันแล้ว เป็นอาหารที่ดีมีประโยชน์กับร่างกาย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เดี๋ยวเรามาดูซิว่าสิ่งที่หนูคิดเนี่ย สิ่งที่หนูได้บอกคุณครูเนี่ย มันมีในบทนี้บ้างไหมนะคะ ลองมาดูกันเลย Okay, so let's go for the first good food นะคะ ในบทนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่ามีอะไรบ้าง อันแรกก็คือมี milk, yes, and fruit, and the last one, water. มี milk, fruit and water นะคะ ก็จะมีนมผลไม้แล้วก็น้ำนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยสุขภาพดี นักเรียนได้ดื่มได้ทานบ้างหรือเปล่าในแต่ละวัน อย่างนมเนี่ยนะคะในช่วงวัยของนักเรียนเนี่ยก็เป็นวัยที่จะมีการแบบว่าพัฒนานะคะในด้านของแคลเซียม เพราะฉะนั้นก็ควรจะดื่มเยอะๆ แล้วก็ผลไม้แน่นอนมีวิตามินซีเยอะแยะมากมายที่จำเป็นจะต้องทานในช่วงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายได้แข็งแรง และอย่างสุดท้าย water น้ำนะคะ นักเรียนได้ดื่มบ้างไหมน้ำเปล่าเนี่ยดีที่สุดเลยสำหรับร่างกายนะคะ ควรจะดื่ม1แก้วก่อนเนาะเอาไม่ใช่ก่อนนอน ตอนตื่นนอน ก่อนมื้ออาหารแล้วก็ก่อนนอนนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ระหว่างวันก็จิบเรื่อยๆนะคะนักเรียน โอเค so let's go to the next bad food อ๋อ bad food เอ๊นักเรียนลอง think สิ Think about bad food that you eat every day มีอะไรบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกนี่ครูว่าเยอะเลยแหละ <laughs> อะไรที่มันเป็น bad เนี่ยมันทานง่าย มันเข้าถึงง่ายใช่ไหม โอเค มาดูกันซิมีอะไร มาเจอแล้ว 4 คำศัพท์นะคะ จริงๆมันมีมากกว่านี้เลยนะคะ ที่นักเรียนได้รับประทานเข้าไปเนาะ มาดูที่ตัวแรกในบทนี้นำเสนอเราก่อนนั่นก็คือ cake cake นะเป็นช็อกโกแลตเค้กด้วย อันนี้ของโปรดใครหลายๆคนแน่นอนครูก็กินนะคะ ต้องขอยอมรับเลย ซึ่งมันดีไหม ก็ไม่ดี It's bad for your health นะคะ แต่ว่ามัน delicious ใช่ไหม มันอร่อยอะแต่ก็ต้องเพลาๆลงหน่อยนะคะ อย่าทานบ่อยนะ Candy อ่ะ Candy and lollipop เนี่ยเป็น type เดียวกันนะคะ ครูจัดให้เป็น category เดียวกันไปเลย แต่ในบทนี้เขาก็แยกมาเนาะ Candy กับ lollipop เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาจากทำมาจาก sugar ทำมาจากน้ำตาลใช่ไหม มันก็เลยให้รสหวาน พอทำรสหวานมาปุ๊บเนี่ยเราทานเข้าไปเราก็รู้สึกอุ้ยกระปรี้กระเปร่า เพราะว่าความหวานมันเป็นน้ำตาลเพิ่มพลังงานให้กับเรา แต่จริงๆพลังงานในนี้มันไม่ใช่พลังงานที่ดีเท่าไหร่นะคะ มันจะกลายไปเป็นไขมันที่ไม่ดีในร่างกายต่อไปเนาะ เพราะฉะนั้นก็ทานได้เฉพาะตอนที่เหนื่อยก็ทานได้นิดๆหน่อยๆนะคะนักเรียน Okay, the last one is soft drink. Soft drink. Soft drink นะคะก็คือน้ำอัดลมนะคะ น้ำหวานต่างๆที่ให้ความหวานมากเกินกว่าปกตินะคะ เราจะทานบ่อยเลย ถ้าเวลามันร้อนใช่ไหม ก็จะเปิดเข้าเซเว่นไปก็เจอแล้วน้ำอัดลมเนี่ยต้องขอคุณพ่อคุณแม่ซื้อแน่นอนเลย ฉะนั้นนักเรียนลองเปลี่ยน mindset นะคะ ลองเปลี่ยนจากน้ำอัดลมเนี่ยไปเป็นน้ำเปล่าเย็นๆดู หรือถ้ามันต้องการความหวานเนี่ย ก็อาจจะเป็นน้ำผลไม้หวานๆที่เขาทำมา ซึ่งแน่นอนมันก็มีน้ำตาล แต่ว่าอย่างน้อยก็อาจจะดีกว่าน้ำอัดลมแบบเพียวๆ 100% อย่างนี้เลยก็ได้นะคะ ลองดูนะ โอเค เราดูในสิ่งของอาหารที่ดีแล้วก็อาหารที่ไม่ดีแล้ว ทีนี้มาดูการถามนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะถามนักเรียนนะว่า มี อุ๊ย แอบเฉลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ครูจะถามนักเรียนนะคะว่า what food is good for your health? What food is good for your health? อาหารที่ดีต่อสุขภาพของนักเรียนเนี่ย มีอะไรบ้างไหนลองจิ้มให้ดูหน่อยสิ ใน 4 อย่างนี้นะคะ ซึ่งมันก็แอบเฉลยไปแล้ว <laughs> ด้วยความผิดพลาดบางประการนะคะ มีพิซซ่า French fry avocado and ice cream แน่นอนว่ามันต้องเป็น avocado นะคะ ก็คือเจ้า avocado ตัวนี้นั่นเองที่ดีต่อสุขภาพของนักเรียนใช่ไหมคะ เวลานักเรียนจะไปถามใครนะคะว่า what อะไรที่มันดีต่อสุขภาพเนี่ยเราก็จะถามแบบนี้นะคะ What food is good for your health? What food is good for your health? Alright โอเค กันต่อเลยจ้ะ โอเค มาในส่วนของ what food is bad for your health? What food is bad for your health? อะไรอ่ะไม่ดี ไม่ดีต่อสุขภาพเรา เมื่อกี้คุณครูพาแยกไปแล้ว มี orange, milk, soft drink แล้วก็ chicken salad แน่นอนว่ามันก็ต้องเป็น soft drink นั่นเองนะคะที่ไม่ดี bad, very very bad for your health ไม่ดีต่อสุขภาพของนักเรียนนะคะ คือเจ้านี่นะ อย่าเผลอไปคิดว่ามันดีนะ bad ก็คือไม่ดี อย่าทานบ่อยนะคะนักเรียน โอเค Okay, thank you for your attention for this class. Alright, do you have any question? You can leave your question under the clip on comment. And don't forget to comment your name, your class, and your number. Alright, so see you next clip. Take care yourself. Bye bye.